แม้ว่าช่วงนี้นะคะที่ประเทศยูเครนเนี่ยจะอยู่ในภาวะสงคราม แต่เราอย่าลืมนะคะว่ายูเครนเองเนี่ยเขาก็มีชื่อนะคะ เรื่องของสถาบันการศึกษาด้านการแพทย์แล้วก็วิศวะ ก็เลยทำให้มีนักศึกษาต่างชาติค่ะ ก็ไปเรียนกันเยอะ แต่ว่าต้องหนีสงครามออกมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับไปศึกษาต่อแล้วนะคะ เพราะว่าค่าเรียนเนี่ยก็ถูก แล้วก็อยากจะเรียนให้จบและบางพื้นที่ก็สถานการณ์สงบด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
นักศึกษาแพทย์ชาวอินเดียหลายคนเริ่มกลับไปเรียนที่ยูเครนเหมือนเดิม หลังจากที่มหาวิทยาลัยบางแห่งเริ่มกลับมาเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว กาติกี ไตรปาตี เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ ห้า จากอินเดีย ที่มหาวิทยาลัยลวิฟ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของยูเครน ใกล้กับชายแดนโปแลนด์ เขาต้องเดินทางกลับอินเดียในช่วงแรกที่เกิดสงคราม ซึ่งสงครามได้ลุกลามไปทั่วยูเครน แม้แต่เมืองลวิฟก็ถูกขีปนาวุธของรัสเซียโจมตี แต่เมื่อเวลาผ่านไปและสถานการณ์ในเมืองค่อนข้างปลอดภัย เขาจึงตัดสินใจกลับมาเรียนต่อ เพราะเขาไม่อยากทิ้งการเรียนที่ผ่านมาให้เปล่าประโยชน์
I'm in my fifth course and uh, like I've like given five years to this country, to this city. So I cannot go to any other place. I have to continue studying medicine. And uh, I did not see any other option to go anywhere else because Ukraine is of course a better choice for me. This is my personal opinion. So I convinced my parents that especially Lviv, this is in the more safer part of the country, in the western part of the country. So they said, okay, you can go back, and I convinced them that I'll be safe, everything will fine.
เกายานี ชามา เป็นนักศึกษาแพทย์จากอินเดียอีกคน ที่ตัดสินใจกลับมาเรียนต่อที่ยูเครน โดยเธอติดตามสถานการณ์ในยูเครนอย่างใกล้ชิด และคิดว่าตอนนี้ปลอดภัยมากพอที่จะกลับมาเรียนต่อแล้ว
I returned uh, to Ukraine on first of January this year, and uh, I wanted to come back earlier, but my parents were a bit worried, so I took the time and assessed the situation. All my friends came back earlier than me and they told me that the situation is fine here.
การเรียนแพทย์ไม่ใช่เรื่องง่าย นักศึกษาจากอินเดียเหล่านี้ไม่อยากทิ้งเวลาหลายปีที่เรียนแพทย์ในยูเครนให้สูญเปล่า พวกเขาจึงต้องกลับมาเรียนต่อ เพื่อให้จบการศึกษาและได้ประกอบอาชีพเป็นหมอให้ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยก็เตรียมมาตรการรักษาความปลอดภัยให้นักศึกษาต่างชาติ ในกรณีที่มีเสียงเตือนภัยหรือมีการโจมตีระลอกใหม่จากรัสเซีย ทางมหาวิทยาลัยได้เตรียมห้องหลบภัยใต้ดิน และขั้นตอนการอพยพนักศึกษาต่างชาติ หากสถานการณ์เลวร้าย แต่ทางมหาวิทยาลัยหวังว่านักศึกษาต่างชาติเหล่านี้จะสามารถเรียนจบการศึกษาได้อย่างปลอดภัย และเป็นหมอที่ดีในอนาคต